มาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องมิวค่ะ
สวัสดีครับพี่แพร ว
ทักทายเลยคุณผู้ฟังและแฟนๆของเรา
สวัสดีผู้ฟังแล้วก็แฟนๆทุกๆคนนะครับผม MewSuppasit ครับ
เย้ นี่ส่วนตัวนี่แบบว่าดีใจนะได้เจอตัวจริง ปกติเห็นตามแบบเวที
อืม
festival ตามช่องโน้นช่องนี้อะไรเงี้ย ตัวจริงหล่อมากค่ะ <laughs> อ่ะ
ขอบคุณมากครับผมเขินเลย
วันนี้มาฝากเพลงเมื่อกี้ที่เราได้เปิดกันไปนะคะ เป็นเพลงที่มีภาษาอังกฤษเยอะกว่าภาษาไทย
ใช่ครับผม
ชื่อเพลงว่า Good Day เป็นไงมาไงที่มาของเพลงนี้คะ
Good Day ครับ ก็คือเพลง Good Day เนี่ยตามชื่อเพลงเลยก็คือแบบวันดีๆเราเรารู้สึกว่าเวลาที่เรามีวันดีๆอยู่
ค่ะ อืม
บางครั้งเวลาเรื่องไม่ดีเข้ามาเราช่างมันก่อนก็ได้
อ๋อ
อืมบางทีเรา happy อยู่
แล้วเดี๋ยวค่อย ค่อยว่ากัน
ใช่เพราะว่าบางบางเรื่องเรายังไม่สามารถแบบจัดการมันได้เลยอาจจะต้องรอเวลาหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับผมก็รู้สึกว่าเออช่างมันก่อนนะงั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
เราแบบ happy อยู่อะ
happy ก่อนแล้วแล้วมันเป็นเหมือนแบบการมองโลกในแง่ดี เหมือนลุคของมิวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ต้องต้อง ใช่ต้องต้องบอกว่าเหมือนเป็นวิธีการจัดการกับอารมณ์แล้วกันครับ
อืม
บางทีแบบผมก็เป็นคนหนึ่งที่เหมือนโหมี bad comment เยอะมากๆเวลาเราไปอ่านเจอก็แบบ
อืม เออเราทำยังไงอ่ะ
เออก็ต้องช่างมันอะเพราะแล้วมันคือคือคือเขาเป็นใครก็ไม่รู้นะที่มาคอมเมนต์ว่าเรา
เนาะ ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็มาตำหนิเราอะไรเงี้ยซึ่งแบบบางบางบางครั้งเราเห็นแล้วเราก็รู้เลยว่ามันเป็นเรื่องของรสนิยมบ้างหรือว่าเป็นแบบ
ค่ะ อืม เฉพาะตัวเนาะอืม
อคติบ้างเออเฉพาะตัวแล้วเราทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
เออช่างมันเถอะอ่านผ่านเจอแบบโอ้ช่างมัน
เพราะว่าเราเคยเจอเหมือนกันว่าคอมเมนต์แบบอย่างคนดังอย่างมิวอย่างเงี้ยแบบว่าเจอคอมเมนต์ที่มันแย่มากๆจนบางคนถึงขั้นเป็นแบบเป็นเครียดเป็นซึมเศร้าเลยอย่างเงี้ยคือถ้าไม่ไม่ไม่สามารถจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้เงี้ยอย่างมิวก็คือพยายามจะไม่สนใจอย่างเงี้ยหรอหรือว่าเราทำยังไง
ต้องต้องบอกว่าเข้าใจเขาแล้วกันครับผม
อืม
เพราะว่าโหต้องบอกต้องบอกเลยว่าคนคนคนประเภทที่เหมือนเขาแสดงออกโดยการโดยการที่
ค่ะ ว่าละว่าคนอื่นอะไรเงี้ยอืม
ว่าว่าคนอื่น เขาต้องมีปัญหาใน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 ตัวเองเนี่ยแหละที่ที่ไม่สามารถ
อืม
handle ตัวเองได้
ค่ะ
แล้วการการกระทำเขาถึงต้องมารุนแรงแบบนี้
อ๋อเออจริง
มันก็คือคนคนประเภทที่
ต้องเข้าใจเขาอะเนาะ
อืมต้องเข้าใจเขาอะเราก็รู้สึกว่าเออก็สงสารเขานะที่เขาแบบเหมือนวิธีการแก้ปัญหาต่างๆเขาต้องทำแบบเนี้ย
อืม เนาะ ค่ะ
แบบเหมือนรู้สึกว่าตัวเองแบบจัดการอารมณ์ไม่ได้งั้นฉันระบายอารมณ์ในการทำร้ายคนอื่นแล้วกัน
อืม โอ
น่าสง้สารนะคนแบบเนี้ย
ใช่ แล้วมันก็เลยเป็นปัญหาที่โอ้โหอาจจะเจอความรุนแรงในโลกโซเชียลเนาะทำไมคำถามเราดูเครียดขนาดนี้นะ
ใช่ เออทำไมเราเป็นดราม่าเฉยเลยเพลงเพลงกู d เดย์นะเนี่ย <laughs> อ๋อแต่แต่ดีครับ
พี่ขอโทษพี่เองเพลงชื่อ Good Day ไม่กำลังจะพูดว่าเพลงนี้เป็นวิธีจัดการอารมณ์ของมิวนะคะโอ้เพราะเห็นแบบเห็นคนหลายคนเขาไม่รู้จะจัดการตัวเองยังไงไง
แต่ดีแต่ดีคำถามดีมากเลยครับผม ใช่แต่ว่าอีกอีกอันหนึ่งอ่ะที่อยากอยากอยากจะแนะนำนะครับผมการไปหาจิตแพทย์ไม่ใช่เรื่องผิดนะ
อืม ค่ะ อืม อ่าไม่ใช่เรื่องน่ากลัว
ใช่เพราะว่าการไปหาจิตแพทย์คือคือคือบางครั้ง ปัญหามันอาจจะแบบอาจจะเกิดที่เรื่อง mindset เราด้วย
อือหือ
ที่อาจจะไม่ผิดอาจจะผิดปกติ
ค่ะ
อาจจะต้องแบบต้องการคนที่มารับฟังเราก็คือพี่ๆจิตแพทย์เนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะ
หรือหรือบางครั้งมันเป็นที่สารเคมีในร่างกาย
อือหือ
ซึ่งบางครั้งมัน uncontrol จริงๆอาจจะต้องใช้ยาอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องควรไปหานะ
ค่ะคืออยากให้มองว่าเป็นเรื่องเล็กอะเหมือนเราป่วยสารเคมีเราไม่ปกติแล้วก็กินยาเพื่อให้มันปรับสมดุลเหมือนเราป่วยเหมือนเป็นไข้คิดอย่างนั้นเนาะ
อืม ใช่ใช่เหมือนแบบเหมือนเนี่ยเราไปหาอาจารย์แนะแนวอะอะไรเงี้ย
โอ้ ค่ะค่ะพี่ชอบมากเลยที่คำถามเรามาถึงขั้นนี้ได้เนี่ย
ใช่ <laughs> คอนเทนต์เราไปไกลมากเลยอะ
พี่ อ่ะ พี่ขอโทษด้วยพี่ขอโทษด้วยนะคะอ่ะกลับมาค่ะพูดถึงเพลง
<laughs> ครับ
Good Day ของน้องมิวจริงๆเนี่ยเป็นวิธีการแบบมองโลกในแง่ดีเป็นวิธีเหมือนการจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกตัวเองทำไมถึงเน้นเป็นภาษาอังกฤษ
อันเนี้ยต้องต้องต้องบอกว่าใช่เพราะว่าแฟนต่างชาติเยอะมากๆเลยครับผมแล้วก็เพลงเพลงอย่างเพลง
แฟนๆไหมเพื่อนแฟนๆไหม ค่ะ
Season of You กับนานาสองเพลงเนี้ย
อืม
แฟนๆต่างชาติเขาก็พยายามจะร้องมากเลยนะที่เป็นเป็นภาษาไทยแบบเรียนเรียนวิธีการเขียนภาษาไทยหรือว่าเรียนการออกเสียงไทยอะไรพวกเนี้ยก็
เออ ค่ะ ค่ะ
น่ารักมากๆเพลงนี้เราเราเลยเราเลยรู้สึกว่าเออเป็นเพลงเนื้ออังกฤษบ้างดีกว่าให้แบบมีแล้วมีไทยปนด้วย
ค่ะ ค่ะ
ให้ให้สามารถร้องกันได้ทั้งทั้งสอง
ให้เขาฝึกง่ายขึ้น
ให้เขาฝึกง่ายขึ้นแต่แต่กลายเป็นว่าพอเป็นไทยด้วยอังกฤษด้วย
<laughs> มีท่อนไทยน้อยหน่อย
แล้วเพลงมันค่อนข้างจะแรปทั้งเพลงเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็ร้องไม่ได้กันหมดเลย
เขาก็เลยฝึกฝึกยากกว่าเดิม
<laughs> ยากหมดเลยทุกคนตอนเนี้ย
แต่เดี๋ยวเชื่อไหมแฟนๆลองได้ไม่ต้องห่วง
แต่แต่แต่แบบพอพอช่วงหลังๆคือพอมี T-pop Stage ปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
แฟนๆเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากอยากจะช่วยแบบช่วยปั่นวิวให้ด้วยทั้งแบบทั้ง
อืม ค่ะ
YouTube ทั้ง Spotify อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ช่วยแบบช่วยโหวตให้ด้วยพอเขาเปิดฟังเยอะๆก็เนี่ยลองได้กันหมดแล้วมั้งตอนเนี้ย
ค่ะ อ่า ค่ะ เนาะแล้วจะบอกว่าเนี่ยจะพูดถึงรายการที่มิวเพิ่งได้รับรางวัลมา T-Pop Stage เป็นพิธีกรด้วย
ใช่ครับ เป็นพิธีกรด้วย
แล้วก็เป็นพิธีกรที่ประกาศปุ๊บแล้วเราก็ได้รับรางวัลเอง
ใช่
เห็นได้บอกได้มาสองสองสัปดาห์แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ซึ่งสองสัปดาห์แรกได้หมดเลย
เป็นยังไงบ้าง รู้สึกไงบ้างโอ้
ดีใจมากๆดีดีใจมากๆเลยครับผมก็เหมาะสมกับเพลง
ค่ะ
Good Day มากๆแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นรางวัลที่แฟนๆแบบทุ่มเทให้มากจริงๆเพราะว่าผมผมบอกเลยว่าในในสายงานเพลงอ่ะผมยังค่อนข้างใหม่มากๆแล้วก็ฐานฐานแฟนแล้วก็มีฐานแฟนของเราอยู่แล้วแหละ
ค่ะ อือหืออือหือ ค่ะ อือหือ ค่ะ
แล้วแล้วฐานแฟนเพลงผมก็อาจจะยังน้อยๆอยู่อะไรเงี้ยผมซึ่งก็แบบต้องใช้แบบโอ้โหแฟนๆใช้พลังกันเยอะมากๆ
อือหือ ค่ะ
ใช้ใจเยอะมากๆเลยนะที่ทำให้ผมได้ได้รางวัลมาต้องขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากมากจริงๆครับผม
อืม อืม ถ้าอย่างนั้นค่ะ ลองให้ฟังสดๆได้ไหมคะ อยากจะ
ได้ครับผม
ให้แบบว่าทุกคนในเมโลตรงนี้ฟังแล้วก็แฟนๆของน้องมิวฟังด้วย
ได้แต่พี่แพรต้องโยกไปด้วยนะ
ได้ต้องการแรปไหมแต่ถ้าแรปพี่จะได้แค่นี้นะ
เพราะเพลงมันเพลงมันต้องโยก <laughs> เป็นบีเป็น beatbox นะ
ไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ให้น้องมิวร้องคนเดียวดีกว่า
beatbox นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยกตามยกตาม
ได้ครับ It's a good day, it's a good day. Do what I wanna do, I'm in the mood, yeah. It's a good day, it's a good day. I don't really care what you say. ทิ้งตรงลงและ chill by the pool. It's a good day, it's a good day, yeah, yeah. ไม่สนใจอะไร but like a fool. It's a good day, we know it's a good day, yeah.
ลุกขึ้นเต้นเลยอ่ะเอาจริงๆคือมันเป็นเพลงที่มันสนุกอ่า
อ่าต้องต้องโยโย่ ใช่ครับผมแต่แต่ดีใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าเหมือนหลายๆคอมเมนต์ของเพลงเนี้ยคือเพลงเนี้ยตั้งใจทำมาเพื่อให้คนฟังรู้สึกแบบสดใส
ค่ะ อือหือ โยก
ใช่แบบสดใส
รู้สึกแบบ
happy อะไรเงี้ย
ค่ะ
มันมีมีหลายๆคนมากๆที่เขาบอกว่าเขาเครียดมากๆแล้วพอได้ฟังเพลงเนี้ยแล้วเขารู้สึกดีขึ้นจริงๆเออรู้สึกแบบ
จริงเมื่อกี้ที่มิวร้องแล้วเออหรือไม่รู้เป็นเพราะมิวอยู่ข้างๆมั้งพี่รู้สึกพี่แบบว่าเนาะใช่ไหมคะทีมงานใช่ไหมคะ <laughs> รู้สึกแบบ
<laughs> ขอบคุณครับผม
refreshing มากนะคะอ่ะมิวเป็นหลากหลายฐานะและเป็นเป็นนักแสดงเป็นนักร้อง
ครับ ครับผม
และเห็นบอกว่าบทบาทล่าสุดเป็นถึง Executive Producer กับโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Aquarium Man คืออะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
คือต้องต้องบอกว่า plan เนี้ยกะว่าจะเกิดขึ้นในอีกสามปีข้างหน้า
ค่ะ
แต่ดันเอาโปรเจกต์ไปขายต่างชาติแล้วเขาเขาแบบให้ทุนมาเลยแล้วเขาอยากให้ทำเลย ก็เลยต้องเป็นเลย
มันคืออะไรยังไงอ่ะ
คือผมอะอยากเป็นผู้จัดซีรีส์ครับผมพอรู้สึกว่าเราก็เสพผลงานมาเออก็ค่อนข้างเยอะแหละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนถ้าตาม stat แล้วอ่ะแต่คือประเทศไทยอ่ะคอนเทนต์ส่วนใหญ่ค่อนข้างจะไปทางแบบเป็นละครแบบตบตีกันละครแบบแย่งแย่งแฟนอะไรพวกเนี้ยเป็นละคร
อือหือ ค่ะ
rom-com ส่วนใหญ่
ค่ะ
เลยรู้สึกว่าอยากอยากจะมีมีละครที่ค่อนข้างจะโฟกัสไปที่สายอาชีพหรือความเฉพาะทางอะไรบางอย่าง
ค่ะ
เพื่อให้ ให้เห็นแบบเขาเรียกว่า
อีกมุมอีกอาชีพหนึ่งอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่อีกมุมของอาชีพเห็นการเติบโตของตัวละคร
อือหือ ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้ต้องเล่นเรื่องความรักมากมายขนาดนั้นแต่ว่าแค่เราแบบ
ค่ะ
อยากให้คนดูได้เติบโตไปพร้อมตัวละครอยากทำซีรีส์แบบนั้นนะแบบมีตัวละครที่มีปมปัญหาหลายๆอย่างในแต่ละตัวมีตัวหลักเยอะมากๆเรื่องนี้
อ่า ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่ละตัวก็จะมีปมปัญหาซึ่งผมว่าในแต่ละตัวเนี่ยต้องมีบางตัวแหละที่คลิกกับคนดู
อืม
แล้วเขาแล้วเขาจะรู้สึกว่าถ้าเราได้เชียร์ตัวละครเนี้ยได้ติดตามเรื่องราวของเขาไปอ่ะ
ค่ะ
การแก้ปัญหาของเขา ถ้าดีไม่ดีส่งผลยังไงบ้างเขาสามารถแบบเอาไปเรียนรู้กับชีวิตเขาเองได้
อืม ค่ะ ตรงตามชื่อไหม Aquarium Man จะเป็นเรื่องราวที่
ใช่ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับที่เป็นสัตวแพทย์ครับผม
อ่า
ทำงานในอควาเรียมซึ่งภายในนั้นก็จะมีทั้งสัตวแพทย์ด้วยมีคนที่แบบ ต้องบอกว่าคนที่ทำงานในนั้นอะอาจอาจอาจจะยังบอกบรายละเอียดบ้างบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ
อืม อ๋อ นี่
spoil ไง
นี่ก็แอบจี้แอบจี้แต่น้อง
<laughs> เดี๋ยวมันจะ spoil เดี๋ยวมันจะ
น้องไหวน้องไหว
spoil เกือบแล้ว
<laughs> เอ่อมีชีวิตของเอ่อ สิงโตทะเลอะไรอย่างงี้มั้งไหม
แล้วก็จะมีแบบสัตว์ที่อยู่ในอควาเรียมครับผมก็
อ่า คุยน่าดูน่าดู
จะมีการเชื่อมโยงแบบเป็นเคสว่าสัตว์ป่วยมาและไอ้เคสเนี้ยมันสามารถเข้ามาโยงกับปัญหาชีวิตของมนุษย์ได้ยังไงบ้างเป็นการสะท้อนกัน
ค่ะ จะได้เห็นความน่ารักของสัตว์อะไรอย่างงี้ด้วยโอ้ยอยากดูเมื่อไหร่คะเมื่อไหร่
ก็แน่นอนแน่นอนครับผม ก็จะได้ดูประมาณช่วงช่วงกลางปีนี้หรือว่าประมาณแบบปลาย
ราวๆค่ะ
quarter สามประมาณนี้ครับอยู่ในคาบนี้
ค่ะ ซึ่งน้องมิวเป็น Executive Producer เล่นด้วยไหมเราเล่นเองไหมอ่า
ใช่ เล่นเองด้วย
โอเคต้องรอดูเลยอ่ะ
ใช่เราดูนะครับผม
เป็นคนเก่งจังเลยอ่ะทำหลายอย่างมากเรียนก็ไม่หยุดไม่หย่อนถึงบอกเรียนเรียนด็อกเตอร์อยู่
ใช่ใช่ครับผม
ค่ะไม่เหนื่อยเหรอ
เหนื่อย แต่อยากทำมาอยากทำสนุกดี
แล้วซุปแบบฮะเรียนเรียนเรียนบอกสนุกเหรอ
ไม่แต่ถ้าถ้าถ้าเรื่องเรียนก็ที่บ้านอยากให้เรียนเราก็รู้สึกว่าก็ถ้าทำให้เขาได้ก็ทำให้เขาได้อะไรเงี้ยครับผมแต่ก็บอกเขาไว้แล้วนะว่า
อ่า มันก็ดีกับเราอืมค่ะ
ไม่รู้ว่าจบกี่ปีนะเพราะว่าด็อกเตอร์ก็ค่อนข้างนานมากๆก็บอกเขาว่าเนี่ยช่วงนี้ก็ทำงานอยู่
เข้าใจมันยากเนาะ ค่ะ
ก็ถ้ามีเวลาก็จะเรียนให้มากที่สุดละกัน
ค่ะโอ้เก่งจังเลยอยากจะปรบมือให้ ได้ยินไหม
ขอบ <laughs> คุณครับ
นี่นี่แอบเปิดลำโพง
<laughs>
<laughs> นะคะ แล้วพูดถึงไลฟ์คอนเสิร์ตล่าสุดเลย เป็นวันเกิดเราด้วยมี Once Upon a Time บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าคือจริงๆเนี่ยมีโอกาสได้เห็นรูปแล้ว
อืม
เอาของขวัญมารวมกันมิวตัวเท่ามดอะ
ใช่ของขวัญเยอะมากเลย
เป็นยังไงบ้าง ค่ะ แขกรับเชิญด้วยอะไรด้วย
ก็ ใช่ครับผมก็ต้องต้องเริ่มจากว่าตอนแรกอ่ะวันเกิดผมจะจัดงานที่ Impact Arena
ค่ะ
แล้วทีนี้พอโควิดมาปุ๊บปุ้ง
มันก็ไม่ได้อะเนาะอืมค่ะ
ไม่ใช่จัดไม่ได้เราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเราเตรียม list เพลงไว้แล้วอะว่าจะร้องเพลงอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าอยากเต็มที่กับมันเพราะว่า
ค่ะ อือหือ
ยากมากเลยนะจัดคอนเสิร์ตในไลฟ์เพราะว่ามันแห้งอะเวลาเวลาดูแล้วมันจะแบบมันจะมีความแห้งอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย
อือหือ อืมอืม มันไม่มีคนดูในตรงนั้นเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อใช่ครับผมเราก็เลยแบบต้องใช้ระบบ เอ็กซ์ อาร์ มาช่วยเหมือนแบบเป็นแบบเป็นจอ แอล อี ดีล้อมแล้วก็ทำ
อ่า
ซี จี มาแบบอลังอลังเลยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ใช้เรื่องมุมกล้อง
ค่ะ ค่ะ
ใช้เรื่องการเรียงเพลงใช้ guest ต่างๆใช้ prop ต่างๆด้วยครับผมก็เลยแบบโหก็ลงทุนไปเยอะมากๆสำหรับงานนี้เพราะว่าอยากจะจัดงานวันเกิดที่แบบมีแฟนๆอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ เราก็เลยได้แบบว่าจัดเต็มเป็นเป็นเป็นบรรยากาศความอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะถูกไหม
ใช่พอหลังจากนั้นปุ๊บก็เหมือนในในระหว่างที่เราไลฟ์กันอยู่ครับผมก็มีแฟนๆเนี่ยคอยมาส่งของขวัญมาให้ตลอด
ค่ะ โอ้น่ารักจังเลย
พอพอจบไลฟ์อืมพอพอจบไลฟ์แล้วเราก็เลยเข้าไปดู
ค่ะ
ของเต็มไปหมดเลย
โอ้น่ารักมาก
ต้องใช้รถบรรทุกมาขนกลับบ้าน
ใช่เราเห็นเหมือนกันมีแบบ
จริงๆครับ
ดอกไม้มีแบบโอ้ยเยอะมากอ่ะคือไม่รู้ทั้งของเล็กของใหญ่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยโอ้น่ารักน่ารักแฟนๆคือน่ารักมากแล้ว
อืมครับ
guest แต่ละท่านนี้มีแอบแอบอยากดูอันนึงเป็นพิเศษเป็นเพื่อนกันดาวอยากดูร้องเพลงขอเดาจากภาพที่เห็นต้องเป็นอลาดินจัสมินถูกไหม
อ๋อพี่ดาวใช่ไหม ใช่แค่ถ่ายเพลงอ่ะเอาโฮนิเวิร์ครับ
A Whole New World ใช่ไหมอ่าอยากดูอ่ะต้องต้องยังไงบ้างคะ
คือคือตอนนี้แบบทาง V Live เขาก็กำลังแบบอัพคือไปอัปโหลดไลฟ์อยู่ครับผมก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเดี๋ยวพอพอถ้าเสร็จแล้วก็เข้าไปดูได้แหละครับ
ค่ะ อ่า โอเคนะรอดูมากๆเลยนะคะซึ่งเอ่อตอนนี้เนี่ยเราก็ทำงานหลากหลายผลงานมีอะไรที่รู้สึกว่า ยังไม่ได้ทำแล้วอยากทำอีกไหม
โหตอนนี้ที่ยังไม่ได้ทำแล้วอยากทำเหรอครับ
ค่ะ
อืมยังไม่เคยเล่นหนังเลยอยากเล่นหนัง
โอเค
ใช่ยังไม่เคยเล่นหนังเลยครับแล้วคือผมเป็นคนที่แบบชอบงานหนังมาก
อือหือ
มากที่สุดด้วยยังไม่มีโอกาสได้เล่นเลยก็จะ
อืมทำไมถึงทำไมถึงรู้สึกว่าชอบงานหนัง
ความหนังมันจะเป็นอะไรที่แบบเรามีเวลาจำกัดอยู่แค่ชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ ค่ะ
ทุก detail ของหนังอ่ะมันจะถูกคิดมาแล้ว
อ่าฮะ
ทุกวิทุกทุกเวลาทุกวินาทีมันมีอะไรบางอย่างที่ต้องถ่ายทอดไปภายภายในเรื่อง
ค่ะ อ๋อ
คือจะไม่เหมือนซีรีส์ที่แบบมันจะมีความสามารถยืดอะไรบางอย่างได้ขยายอารมณ์บางอย่างได้แต่หนังอาจจะไม่สามารถแบบขยายได้มากขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ มันมีเวลาจำกัดอะเนาะ
ใช่คือต้องบอกว่าทุกทุกซีนที่เขาใส่มาคือเป็นซีนที่จำเป็นหมดเลย
อืม
บางทีบางทีแบบซีน comedy ก็สามารถเล่าเรื่องได้นะถึงแม้ว่าจะเฮฮาอะไรเงี้ยแต่มันจะมีแบบ detail บางอย่างที่สอดเข้าไป
อือหืออือหือ อือหือ
ผมก็เลยชอบหนังมากๆแล้วก็
ค่ะ
ตัวตัวซีรีส์อะที่ที่ผมให้เวลาดูแล้วรู้สึกเหมือนหนังอะคือ Game of Thrones
อ
ผมรู้สึกืว่าทุกซีนที่เขาใส่มามันเชื่อมโยงกัน
ม เป็นคนชอบดราม่าใช่ไหม
ก็ชอบแบบชอบแฟนตาซีด้วยชอบดราม่าชอบไซไฟอะไรครับ
ชอบแนวดราม่า โอเค อ่าฮะ Aquarium Man นี่เราจะมีความใส่ไซไฟ ซี จี มาน้ำบินได้อะไรอย่างงี้ไหมมีไหมไม่มี
<laughs> มันจะเก็บความ real ๆไว้หน่อยนึง
อ๋อเรียวเรียวเรียวคือไม่ใช่แนวแบบว่ามาน้ำขนาดนั้นโอเคโอเค
<laughs> มันน้ำบินได้เลยเหรอ
เออไม่รู้นี่คิดเอาเองแบบว่าแบบว่าโลมามีปีกอะไรอย่างเงี้ยไม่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 ขนาดนั้นเนาะ
โอ้ย ผมว่านะแฟนตาซีไปหน่อยครับ
เออพี่พี่ดูละครเยอะไปนิดนึงนะคะอ่ะโอเคน้องมิวค่ะสุดท้ายอยากจะให้ฝากเพลงของเราเพลงนี้หน่อยสำหรับ
ครับ
Good Day กับแฟนๆ Mellow เก้าเจ็ดห้า เชื่อว่าแฟนๆของน้องมิวเองเนี่ยก็คือติดตามผลงานมิว support แล้วแหละแต่ว่าอยากให้ผลงานฝากผลงานเพลงกับชาว Mellow ด้วย
นะครับผมชาว Mellow ทุกๆคนครับผมฝากไปฟังเพลง
ค่ะ
Good Day ของผมด้วยนะครับผมก็อยากให้ทุกๆวันของทุกๆคนเนี่ยเป็นวันที่ดีนะครับก็ลองลองไปฟังกันดูนะครับทาง
ค่ะ
MewSuppasit Studio YouTube Channel เลยแล้วก็ทางแอปพลิเคชันออนไลน์ทั้งหมดเลยครับผม
ค่ะ ค่ะขอสุดท้ายหนึ่งคำถามเมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องแบบว่าคนที่เศร้าคนที่เครียดไม่รู้จะจัดการไงมิวก็แนะนำเขาไปแล้วแหละอยากให้ฝากถึงคนที่แบบอาจจะยังดูอยู่ที่รู้สึกว่าตัวเองแบบว่าเศร้าหรือว่าไม่รู้ไม่กล้าไปหาคุณหมอเครียดจัดการกับอารมณ์ตัวเองไม่ได้มีอะไรอยากจะบอกไหม
อืมอยากจะบอกว่าสำคัญสุดเลยก็คือการมีสติครับการมีสติคือมันมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ
อือฮึ อือฮึ
การมีสติคือแค่เราอยู่กับปัจจุบัน
ค่ะ
เราแค่รู้ว่าตอนนี้เซนส์ทั้งห้าของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างเช่นเนี่ยผมเนี่ยเอามือจับโต๊ะอยู่เอ้ยโต๊ะเย็นจังเลยนะมีเหงื่อออกที่ปลายนิ้วด้วยอะไรเงี้ยนี่คือเราอยู่ปัจจุบันแล้วนะคือมีสติแล้ว
อืมเหมือนสมาธิอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่คือคือคือแค่นั้นเลยครับผมแล้วคือการมีสติเนี่ยมันทำให้เรารู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง
อือฮึ
ถ้าเรารู้สึกว่าเราเริ่มไม่ไหวแล้วหาที่ระบายเช่นการคุยกับเพื่อน
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าถ้าบางครั้งเราไม่มีจริงๆอ่ะคุยกับคุณหมออ่ะดีมากเลยนะเพราะว่าเขาพร้อมที่จะรับฟังเรา
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ถ้าสมมติว่าเรามีอาการเรื่องความผิดปกติทางแบบเคมีต่างๆเนี่ยเขาก็ช่วยเราได้ด้วยก็แนะนำนะครับผม
อือฮึ ซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ได้รู้หรอกมันเป็นเคมีแต่เรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขกับชีวิตหรืออะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมอ่ะฝากด้วยละกันนะคะเอาวันนี้ขอบคุณน้องมิวมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับผม
ดังอยู่แล้วดังทะลุไปนอกโลก้เลย
โอ ขอบคุณครับผม
ค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ
แปะแปะ
Mellow Music Release.